สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชแนนจะมาสอนวิธี โอนเหรียญนะคะ ก่อนอื่นเราเข้าไปตรง เลื่อนไปหากระเป๋า TP เราก่อนนะคะ เลื่อนไปเลยนะคะ นี่ไงคะ หน้าตากระเป๋า TP จะเป็นอย่างนี้เนาะ เรากดเข้าไปเลยนะคะ อันนี้หมายถึงว่าเราอยู่ไกลกันใช่ไหมคะ เราก็คัดเอาลิงก์ตรงนี้ค่ะ นี่ลิงก์นะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมทับกันอยู่ตรงนี้เนาะ เรากดเอาลิงก์ปุ๊บ ออกมาก่อนนะคะ กดแตะเข้าไป ลิงก์ขึ้นมาแล้วนี่ ก็คือเราคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วเราจะย้ายโพลีกอนใช่ไหมคะ ย้ายโพลีกอนปุ๊บ นี่ เห็นไหมคะ มาโพลีกอนเราแตะไปเข้าโพลีกอนนะคะ แล้วก็แตะคำว่า โอนย้ายนะคะ โอนย้ายเห็นไหมคะ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้ว่าผู้รับนะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้กันเราก็สแกนกดเข้าไปตรงนี้ก็สแกน แต่อันนี้เราอยู่ไกลกันนะคะ เราก็กด เข้าไปตรงนี้ แตะเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ขึ้นว่าวางใช่ไหมคะ เราก็วางนี่เห็นไหมคะ ลิงก์มาแล้วนะคะ เราก็ใส่จำนวนตรงนี้ ใส่จำนวนตรงนี้นะคะ 0.5 0.5 นะคะ อันนี้คือย้ายโพลีกอนเนาะ นี่เห็นไหม ก็ย้ายไปเลย ย้ายไปเลยนะคะกำลังหมุนนะคะ เห็นไหมนี่มันบอกว่าขึ้นยืนยันนะคะ เราก็ยืนยันนะคะ แล้วเราก็ใส่รหัสนะคะ 8 ตัวของเรานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8ใส่ครบแล้วใช่ไหมคะ เราก็ยืนยันอีกนะคะ แล้วก็รอนะคะ รอเนาะ รอโพลีกอน มันจะขึ้นว่า -.5 นะคะ เห็นไหม มันก็จะไปอย่างนี้นะคะ นั่น เห็นไหม ถ้าขึ้นอย่างนี้ มันก็ไปแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะมาโพลีกอนนะคะ มันก็จะมา 0.5 ของเรานะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนาะ มันก็จะเป็นว่าเสร็จเรียบร้อย ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอนย้ายเราก็มาตรวจสอบว่ากระเป๋าเรามีครบหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ